เพื่อนๆ วันนี้เราจะมาหว่านผักชีลาว นี่ เราเตรียมแปลงผักไว้แล้ว เราเตรียมแปลงไว้ เดี๋ยวเราจะหว่านกัน ผักชีลาว นี่เราก็หว่านเรียบร้อยแล้ว ส่วนหนึ่ง เอาดินอีกส่วนหนึ่งมาปกหน้ามัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย รอดูผลงานกันนะจ๊ะ ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า อีกกี่วัน กะว่า 7 วันคงงอก เรียบร้อย